แบบจำลองที่ 8 เป็นแบบจำลองการสื่อสารสุขภาพนะเมื่อกี้เป็นแบบการจำลองการสื่อสารที่ใช้ในการสื่อสารสุขภาพจะใช้อะไรนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงแบบจำลองการสื่อสารสุขภาพหรือ Health Communication Model เลย มันมีแบบจำลองอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ แบบจำลองการสื่อสารสุขภาพนี้นะฮะก็เป็นแนวคิดของคุณคิงนะครับ คุณคิงเนี่ยอาจารย์อ้างมาจากอาจารย์พรทิพย์นะครับอ้างมาจากคุณคิงว่าต้องการความรู้และทักษะในการสื่อสารสุขภาพ ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่เฉพาะแค่แพทย์และก็การรักษาพยาบาลเท่านั้นนะครับ แต่จำเป็นต้องอยู่ในการทำงานด้านสาธารณสุขในทุกแขนงด้วย รวมถึงงานด้านสาธารณสุขงานศึกษางานส่งเสริมสุขภาพของพวกเราด้วยนะครับ แบบจำลองนี้จึงเสนอแนวคิดว่าการสื่อสารสุขภาพ มันเป็นกระบวนการถ่ายทอดข่าวสาร ด้านสุขภาพ ระหว่างผู้ที่มีส่วนร่วมอาจารย์ทำสีเหลืองไว้ ระหว่างผู้ การถ่ายทอดข่าวสารก็คือตัว message นะครับ ด้าน health นะครับก็คือด้านสุขภาพ ระหว่างคนหนึ่งคนกับคนอีกฝั่งหนึ่งผู้มีส่วนร่วมในการให้บริการด้านสุขภาพ ระหว่างผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขอาจารย์วงเล็บสีเหลืองไว้ ที่มีความสัมพันธ์ต่อผู้รับบริการผู้ป่วยหรือประชาชนที่มาให้พวกเราให้ศึกษาหรือส่งเสริมสุขภาพ ในบริบทของการดูแลรักษาสุขภาพนะครับ แบบจำลองการสื่อสารสุขภาพ จึงระบุออกมาเป็นแบบจำลองด้านล่างนี้ที่พวกเราเห็นครับ เห็นไหมฮะ แบบจำลองนี้เน้นการศึกษาปัจจัยที่มันส่งผลกระทบต่อปฏิสัมพันธ์ ที่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมและการดูแลสุขภาพ มีทั้งหมด 3 ประการด้วยกันนะครับ เด็กๆครับ มาดูประการที่ 1 อาจารย์ทำไว้ให้นะครับ เน้นการศึกษาแบบจำลองการสื่อสารสุขภาพนี้ เน้นการศึกษาปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ในบริบทหรือสภาพแวดล้อมในการดูแลสุขภาพ อันที่ 1 มีเรื่องของ relationship หรือความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของใครบ้างล่ะครับ เขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ หรือผู้ให้บริการทางด้านสาธารณสุขนะครับ หมายถึงบุคคลที่อยู่ในสายวิชาชีพพวกเราทั้งหมดแหละครับ เด็กๆครับ เช่นเรื่องของการอบรม มีประสบการณ์ร่วมกัน การให้บริการด้านสุขภาพ เขาก็จะคุยกันนะครับ เขาก็จะคุยกันเห็นไหมฮะ โต้ตอบกันไปมานะครับ โดยใช้ลูกศรเห็นไหมครับ ผู้เชี่ยวชาญมีความสัมพันธ์กับผู้เชี่ยวชาญนะครับ แพทย์ พยาบาล แพทย์ สาธารณสุข มีความสัมพันธ์กันนะครับ มีความสัมพันธ์กับผู้รับบริการนะครับ นะครับมีความสัมพันธ์กับบุคคลที่มีความสัมพันธ์อื่นหรือเครือข่ายทางสังคมอื่นๆนะครับบุคคลเหล่านี้ก็หมายถึงคนที่มีความสัมพันธ์อื่นๆก็ได้เช่นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมห้องเรียนนะครับเขาอาจจะมีหน้าที่ให้คำแนะนำหรือชี้แนะเราในบางเรื่องก็ได้สำหรับองค์ประกอบที่3ตัวนี้นะความสัมพันธ์มีทั้งหมด3ส่วนนะครับมี Health Professional นะครับมีผู้รับบริการแล้วก็มีบุคคลที่มีความสัมพันธ์อื่นๆนะครับที่มีผลต่อความสัมพันธ์นั้น อันที่2ที่เป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันก็คืออันที่2ปฏิสัมพันธ์ transaction ครับเขามีการโต้ตอบกันไปมาเห็นไหมแปรผันตามเหตุการณ์ด้วยนะลูกนะเช่นสถานการณ์นี้เราจะควรโต้ตอบหรือพูดคุยเรื่องนี้กันไหมนะครับก็ตามสถานการณ์นะครับก็เกิดการเคลื่อนไหวในการสื่อสารตรงระบบอยู่ตรงวงกลมตรงกลางนะครับเด็กๆครับจะเห็นว่าวงกลมตรงกลางก็จะทำให้เห็นว่ามีกระบวนการถ่ายทอดข่าวสารสุขภาพออกมาอย่างต่อเนื่องมีมิติของการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุการณ์นะฮะแทนด้วยลูกศรชี้ไปชี้มาคุยกันพูดคุยถ้าพูดถึงการพูดคุยก็โต้ตอบกันไปมาในวงกลมนี้นะฮะแทนด้วยลูกศรแล้วอาจารย์เขียนว่าโต้ตอบไปมาสีขาวนะครับก็เกิดการพูดคุยกันอันนี้ก็เป็นลักษณะของการสื่อสารสุขภาพนะครับ อันที่3ก็คือว่าในลักษณะปฏิสัมพันธ์นั้นต้องประกอบไปด้วยบริบทของการดูแลสุขภาพของคนด้วยที่จะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่จะแปรผันตามอะไรได้บ้างนะครับเช่นไลฟ์ชีวิตของคนบริบทการดูแลสุขภาพของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในลักษณะของวงตรงกลางกับวงกลมของผู้เชี่ยวชาญนั้นก็จะต้องแปรผันเหตุการณ์ตามสภาพแวดล้อมเครือข่ายสังคมระบบบริการต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับการพูดคุยการสื่อสารกันก็ต่างกันเช่นบริบทสภาพแวดล้อมในการจัดระบบบริการในโรงพยาบาลรัฐ เห็นไหมการสื่อสารสุขภาพก็จะต่างกันในโรงพยาบาลเอกชนนะครับในบ้านพักคนชราในคลินิกในห้อง ICU ที่มันมีภาวะวิกฤตเร่งด่วนการสื่อสารปฏิสัมพันธ์ต่างๆมันก็จะมีความแปรผันเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทของคนนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับองค์ประกอบทั้ง3องค์ประกอบนี้นะครับก็จะสรุปองค์ประกอบที่1คือความสัมพันธ์นะลูกฝั่งนู้นองค์ประกอบที่2ของกระบวนการสื่อสารสุขภาพก็คือปฏิสัมพันธ์ของผู้คนอันที่3คือบริบทการดูแลสุขภาพที่เปลี่ยนแปลงไป มันแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างการสื่อสารสุขภาพของบุคคลเนี่ยมีทั้งผู้ที่ให้และผู้ที่รับบริการสาธารณสุข นะครับให้แล้วก็รับบริการสาธารณสุขแล้วก็มีเครือข่ายทางด้านสุขภาพทางสังคมภายใต้บริบทเข้ามาด้วยนะครับ เขาก็เชื่อได้ว่าขณะที่มีความซับซ้อนของมิติในการดูแลสุขภาพเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแต่ก็จะสามารถมีความเข้าใจด้านการสื่อสารสุขภาพมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะครับยิ่งคนมีความซับซ้อนมากขึ้นก็ทำให้เข้าใจมากขึ้น อันนี้เป็นเรื่องของทฤษฎีเป็นแบบจำลองการสื่อสารสุขภาพหรือ Health Communication Model ที่พยายามจะอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ เขาอยากจะนำเสนอแค่ปัจจัยที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ ที่มันมีผลกระทบต่อการสื่อสารสุขภาพ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแบบจำลองความสำคัญของแหล่งข้อมูลข่าวสาร ผู้ส่งสารนะครับ สารช่องทางการสื่อสารแล้วก็ผู้รับสาร แต่นี้จะพยายามอธิบายเพิ่มเสนอปัจจัยที่มันมีผลกระทบต่อปฏิสัมพันธ์ในการสื่อสาร โดยเฉพาะการสื่อสารสุขภาพเข้ามานะครับ ให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ โน้ตของ การสื่อสารสุขภาพนี้นะครับ ก็เชื่อว่ามันมีความซับซ้อน เพราะนั้นการทำความเข้าใจด้านการสื่อสารสุขภาพมากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ